เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ระบายสีเหลืองลงในรูปหัวใจของภาพที่ควรปฏิบัติ และระบายสีดำลงในหัวใจของภาพที่ไม่ควรปฏิบัติอ่าเราต้องเลือกสีดำกับสีเหลืองออกมาก่อนค่ะหยิบสีดำกับเหลืองนะคะอ่าเหลืองเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไร
เจ้งเหล
หยิบสีดำล่ะ สีดำ black สีดำโอเคเจอแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันไหนที่เราควรปฏิบัติให้เราระบายสีเหลือง อันไหนที่เราไม่ควรปฏิบัติให้เราระบายสีดำโอเคไหม เริ่มนะคะ อ่า อันนี้ให้ช่วยเหลือเพื่อนยามไม่สบาย นี่เราควรทำไหม
ควร
อ่า ควรทำระบายสีอะไร
สีเหลือง
โอเค เอาสีเหลืองระบายเลยรูปหัวใจเลยค่ะ อ่า ระบายสีเหลืองในรูปหัวใจเลย เวลาเพื่อนๆไม่สบายเราช่วยเหลือเพื่อนได้เลย ระบายสีเหลือง
เราต้องไปบอกหมี
อ่า เราต้องไปบอกมิสด้วยว่าเพื่อนเราป่วยใช่ไหมโอเค
ทำไมเพื่อนเราต้องป่วยด้วยอ่ะ
อ้าว เพราะว่าเพื่อนอาจจะไม่ใส่แมสหรืออาจจะมือสกปรกแล้วเอาไปใส่ปากทำให้มีเชื้อไวรัสเข้าไปในร่างกายเลยป่วยเลย อ่า อันนี้ค่ะ แบ่งปันของใช้ แบ่งปันของใช้เราควรทำไหม
ควร
อ่า ระบายสีเหลืองหรือสีดำ สีเหลืองเริ่ม อ่า ต่อมา ไหว้สวัสดีคุณครูเราควรทำไหม
ควร
อ่า สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆนิ้วชิดกัน เอาสีวางก่อน ไหว้สวยทำไงคะ นิ้วชิดกัน โอเคค่ะ ระบายสีเหลืองเลยค่ะ ต้องเอาลิ้นออกมาช่วยระบายด้วยเหรอคะ
ใช่
<laughs> อ่า ต่อมา ร้องไห้งอแงกับคุณครูทำได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้ ระบายสีอะไรคะ สีดำ อ่า ร้องไห้งอแงกับคุณครูเลย ระบายสีดำใช่
ข้างล่าง
อันนี้สิคะ อันนี้สิคะ ร้องไห้งอแงกับคุณครูนี่
ข้างบน
ระบายสีดำอันนี้ค่ะ
ข้างบน
ใช่ค่ะ ถ้าร้องไห้งอแงกับคุณครูคุณครูจะทำไงคะ
เถอะลงโทษ
ลงโทษเลยเหรอ จริงเหรอ หรือคุณครูจะโอ๋เปล่า
ไม่ใช
เหร่อ อ่า ถ้าเกิดว่าเรางอแงไม่มีเหตุผลคุณครูจะลงโทษเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเราบาดเจ็บหรือเราเจ็บป่วยไม่สบาย เราร้องไห้กับคุณครูได้นะ เราไปบอกคุณครูได้นะคะ เอาลิ้นออกมาช่วยระบาย อ่า ต่อมาช่วยคุณครูถือของควรทำไหมคะ
ควร
โอเค ควรทำเป็นสีเหลืองเลย รูปหัวใจสีเหลืองเลย แล้วต่อมา เล่นแล้วช่วยกันเก็บของเล่นควรทำไหม
ควร
แล้วหนูทำไหมคะ
ทำ
โอเค ระบายสีอะไรคะ ควรทำระบายสีอะไรเหลืองหรือดำ เอาระบายแล้วไม่ตอบแล้ว สีเหลืองเก่งมากค่ะ นะคะนักเรียน เยี่ยมมากเลย ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ